อ๋อ ไม่ตัดไม่ตัด ผมน่าจะเข้าใจผิดเอง เพราะผมอัดแบบละเอียดไว้เลย ตรงไหนน่าสนใจมากเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะแป๊บนึง ผมจะให้ดูคิดว่าตัวตัวอย่างไหนน่าจะ มีที่เราเรียนเกี่ยวกับวันนี้มากที่สุด เป็นเทรนขาขึ้นลงมา ปึ๊บ ปึ๊บ ลงมานี่ โอเค น่าจะตรงนี้เอ้ย น่าจะตรงนี้นะที่ น่าจะพอมี ตัวอย่างให้ดูเยอะเพราะเป็นโซนแนวรับแนวต้านเก่า มีการทำราคา นี่น่าจะเป็นข้อต่อเทรนกับตรงนี้ สักครู่นะครับ เพราะผมคิดว่าตรงนี้น่าจะแต่ผมจะลาก ลากเส้นที่มัน มีนัยยะ เข้าไปเลย เนี่ยจริงๆตรงนี้มีนัยยะ น่าจะตรงนี้โอเคสุด เพราะถึงโซนมันแล้ว จริงๆถึงตรงนี้เลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย Trading in the zone โอเค เดี๋ยวผมขอ ลากอุ้ย ผมขอลากโซนแป๊บหนึ่งนะ ไม่ไม่ไม่ อืม จริงๆมันก็ได้ทั้งหมดเลยนะเอาแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เนี่ย อืม น่าจะมีอะไรสักอย่างตรงนี้ อันนี้เราอยู่ใน อันนี้ day หนึ่งเราเปลี่ยนเป็น เอช สี่ อ่ะ อันนี้ time frame เอช สี่ แต่ตอนเนี้ย ระดับ day อ่ะ คือกราฟเขามันลงมาตลอดเลย พอเข้าใจอยู่เนาะพอเห็นภาพอยู่เนาะ ถามว่าถ้าเราเป็น swing trade หรือเป็น day trade เราจะเล่นในไหน เพื่อที่จะเก็บราคาสั้นๆก็ได้อะ เอ่อ ตรงนี้เป็น ที พี เนี่ยดูแถวๆนี้ก็ได้ เปลี่ยนเป็นสีอื่นก่อน เนี่ย เขาขึ้นกันมาตลอดเลยอะ at night ขึ้นกันมาตลอดเลยอะสมมติอะมันขึ้นมานะ กราฟมันขึ้นมานะ ทุกคนตั้งใจดูดีนะ ผมใกล้ใกล้จะจบวันนี้แหละ เราจะ sell อะ at night ที่ supply ระดับ day อะ ตรงเนี้ย โซนเนี้ย ทั้งโซนเนี่ย เราจะ sell ตรงไหนได้มั่งครับ แป๊บเดียว เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้จบดูจะได้เข้าใจกันด้วย เพราะว่าผมก็มากลาง เดี๋ยวเปิดดูกราฟ จะให้ดูว่า engulfing กับ pin bar เนี่ยมันมันมันเป็นแบบไหน อืม เท่าที่ผมดู ตืด ไม่รู้ เอาแล้วทีนี้หาเป็นไก่ตาแตกแล้ว พูดไปซะเยอะเลย สีถูก สีนี้ อืมแต่จริงๆมันต้อง อ๋อจริงๆมันก็เกิดการ อย่างไม่พังนะเนี่ยตรงเนี้ย อ่ะจริงๆแบบ อย่างที่ผมบอกมันจะมีแบบ sell แบบเสี่ยงกับ sell แบบว่า ออเดอร์แบบเสี่ยงกับแบบที่ win rate เยอะดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่าตรงนี้ engulfing สีสีถูกไหมครับ เนี่ย นี่ เห็นอยู่เนาะเนี่ยอันเนี้ย เติร์ดเติร์ด เอส แอล อยู่นี่ก็ได้หรืออยู่นี่ก็ได้อ่ะดูนะ นั่น เนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้นขึ้นมา แล้วก็ มาชนกับแนวแนวต้านระดับ ระดับ day เกิดสัญญาณกลับตัวก็คือ engulfing ของเทรนขาลง นี่ เปิดออเดอร์ เราสามารถเปิดออเดอร์ได้เลยไหมก็ได้เลยนะเพราะว่า เรามั่นใจแล้วในจุดเนี้ยว่าเราอยากจะเปิดออเดอร์ตามเทรนที่เราเล่น เอาเอาไว้นี่ก็ได้ ที พี ที่นี่ ได้ไหมครับ ได้ อย่าลืมนะ ลงมาแล้ว มันกลับมาจุ่มแค่นี้แล้วมันก็ไปต่อเลย ลงมาถึงนี่อ่ะกราฟลงมาลงมาถึงนี่แต่ขึ้นมาถึงนี่ แต่ภาพจิตใจเราจะเป็นยังไงอันนี้ก็เราต้องไปฝึกกันนะยังไม่ถึง ที พี ด้วย แต่กระชากขึ้นไปจะกินหน้าทุนแล้ว แต่สุดท้าย มันก็ลงมาถึงตามแผน อันนี้แค่ engulfing อย่างเดียวนะก็หาตังค์ได้แล้วเห็นไหมง่ายๆเลยเทรนขาขึ้นมาชน supply เจอตัวโครงไอตัวที่มันปรับโครงสร้าง เอ้ไม่ใช่พูดผิดตัวที่มันเปลี่ยน Candle Stick ที่มัน ที่มันเปลี่ยน เป็นตัวสัญญาณกลับตัวเออผมลวนๆแล้วนี่ เราก็เปิดออเดอร์นะไปอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ เปิดออเดอร์ที่ตรงนี้ นี่ก็ได้ อ่ะ นี่ก็ได้ หรือ ใครจะนี่ก่อนก็ได้ก็หนึ่งจุดอ่ามันเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องความเสี่ยงอีกทีนะว่า มันคุ้มไหมกับที่เราจะเล่นขั้นต่ำของผมก็คือกำหนดไว้ที่ หนึ่งจุดห้า แต่อันนี้มัน หนึ่งจุดสาม แต่ว่า เราเล่นที่แนวรับ ที่มันมีสัญญาณที่ดี ในการกลับตัวมากกว่า อ่ะอย่าง สองจุดสาม อันนี้ก็คุ้ม ตรงนี้เป็น เอ่อตัว order block เนาะ มีใครเห็นไหม ยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าให้เห็นว่าตรงนี้ถ้าเกิดมันลงมาจุ่มอ่ะ มันจะพุ่งกลับขึ้นไปก่อน มีความเป็นไปได้ที่จะพุ่งกลับขึ้นไป หรือเราควร ที พี ที่ตรงนี้ ไม่ต้องตรงนี้หรอก เอาแค่ตรงเนี้ย ในโซนที่มันเรากำหนดไว้ว่าเลนที่มันจะมาลงมาแล้วก็จุ่มไปเลย จุ่มแล้วก็จะเปลี่ยนเทรนอ่ะ ที่ตรงเนี้ยเราก็ได้ นี่แค่ engulfing กับ เอ่อ เทรนนะ เทรนขึ้นมา แล้วมาเจอโซนแนวรับแนวต้านหรือ supply แล้วก็มีสัญญาณกลับตัว เข้าออเดอร์อย่างนี้ ออกอย่างนี้ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดผมจะมาลงลึกอีกทีนึง อ่ะ เห็นอะไรอีก ดูก่อน นี่ไง เจออีกแล้ว เจอตรงไหนบ้างเนี่ย เต็มไปหมดเลยนั่น ผิดอัน นี่ก็ได้ แล้วก็แนวนี้ก็ได้ ก็ได้กำไรเหมือนกัน สีถูก ดูนะ สีถูกเป็นเทรนขาลง เกิดสัญญาณกลับตัวอีก ก็มันขึ้นมาตรงนี้แล้วมันไม่ผ่านอ่ะ ตรงนี้เป็น sideway อ่ะ เป็น เป็นจุดที่ เออ มันขึ้นมาแล้วมันก็ไม่ผ่านอ่ะ แล้วมันก็เกิดสัญญาณกลับตัวอีก เราก็เข้าออเดอร์ได้อีก พอจะนึกภาพออกอยู่ ออกอยู่เนาะ หรือเรามองภาพให้กว้างๆอ่ะ เนี่ย เราจะจบที่ตรงเนี้ย วันเนี้ย ออเดอร์เนี้ย เทรดวันหนึ่งไม่ต้องเยอะหรอกครับ ฝึกฝึกไปเรื่อยๆ เทรดเยอะมันยิ่งยิ่งฟุ้งซ่านและหมกหมกมุ่นด้วย อ่ะ สมมติอาจจะเอาเอาต่อก็ได้บอก โลภมาก อยากเอาต่อก็ได้ เรามาดูว่ามันเบรกโครงสร้างลงมาแล้วอะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันให้ที่ผมดูสัญญาณกลับตัวเหรอไม่รู้ว่าใครจะเห็นเหมือนผมไหมปึ๊บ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 ไปต่อกลับมารีเทส มีใครเห็นอะไรไหมครับ สัญญาณกลับตัวก็ใช้ได้เหมือนกัน เห็นไหม มันจะ confidence กันหมดเลย อย่าง Head and Shoulder อันเนี้ยเราก็เดี๋ยวผมจะเรื่องสอนสอนเรื่องมุมมองอีกทีหนึ่ง เกิดการ break neckline ออก อุ้ย เห็นไหม พอจะเห็นอยู่เนาะ นั่น อย่างที่ผมบอกมันได้ทั้งไปเลยกลับขึ้นมาทำราคาตรงนี้ เห็นไหม แล้วก็กราฟก็ไปต่อ เดี๋ยวนะผมดูก่อนมี engulfing ตรงไหนมั่ง อีกสักสองสามอันอืมตรงนี้คืออะไรวะ ตรงนี้ มีอะไรหรือเปล่า ดูน่าสนใจตรงนี้ อ่ะ หลุดไปแล้ว อ่ะโอเค อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะพักก่อนแล้ววันนี้ น่าจะกดผิดนะครับเมื่อกี้ Capture โอเค อีกสักอันนี้ก็ได้อีกสักอันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วผมจะไปพักแล้ววันนี้ เมื่อกี้เราเข้าออเดอร์ตรงนี้ไปตรงหนึ่งใช่ไหม นี่ engulfing ตรงนี้ ตรงนี้ก็ใช่นะ ไม่เกี่ยวกับแท่งสีข้างหน้า กินคุม ทั้งกินตัวลูก คุมตัวลูก เอ้า ทำไมมันเป็นงี้วะ Buy stop ก็ได้ อย่างที่ผมบอกเห็นไหม กราฟเลือกที่จะไปเลย อ่ะ อันนี้ลูกมัน อันนี้ลูกมัน อ่ะ เป็น engulfing ไหม เป็นนะ เป็น Buy stop ก็ได้ กราฟไปต่อเลย หรือจะกลับมากินลูก มันกลับมากินไหมเนี่ย มันขับ มันกลับมากินลูกไหมเนี่ย โดนไหมเนี่ย ไม่โดน แต่เหมือนกลับมา retest โซนที่มีการเบรกโครงสร้างลงมาตรงนี้ เห็นไหม แนวรับแนวต้านเก่า โป้ง โป้ง เนี่ยปุ๊บ แล้วขึ้นมาแล้วก็เกิดเป็นแนวรับ เบรกลงมา ก็เป็นแนวต้านได้เหมือนกัน แนวรับแนวต้านเก่า หรืออีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะสอนเหมือนกันเรื่อง price structure เนี่ย ไอ้เส้นนี้แหละ เนาะ เกิดที่เกิดถูกที่ถูกเวลาถูกสี แค่ engulfing กับ pin bar นี่ก็ทำเงินได้แล้วเนาะ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน อย่างที่บอกนะครับ มันไม่มีถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็นระบบที่เราจะทำมันขึ้นมา ยังไงวันนี้ก็ผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันอาทิตย์หน้า แล้วก็ภายในอาทิตย์ก็พูดคุยกันในกลุ่มได้ว่าอาจจะมีปรับวันเรียน อาจจะมาเป็นวันนี้วันนี้ หรืออาจจะมีมีก่อนเพิ่มขึ้นมาเลย อาจจะเป็นเนื้อหาที่น้อย แล้วก็มาเสริมให้เลยภายในสัปดาห์นั้นเป็นสองวันอะไรอย่างนี้ อาจจะชั่วโมงนึงอาจจะไม่ถึงขนาดนี้ ยังไงก็วันนี้กินเวลามาเยอะเลย ก็ขอโทษด้วยที่ เอ่อ ยังเป็นมือใหม่อยู่กะเวลาไม่ถูก โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับ แล้วก็ไว้เจอกัน เดี๋ยวจะพยายาม เอ่อ หาความรู้มาเพิ่มให้ แต่ว่าเดี๋ยวเอาตรงบทเรียนนี้ให้จบก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกันใน part อื่นๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ หลับฝันดีครับทุกๆคนโอเค บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะ คุณเอิญยังอยู่ คุณยูโร คุณกรณ์เนี่ย โอ้โห ถึกกันหมดเลยเนี่ย มีบางคนออกไปมั่งแล้วเนี่ย สามคนนี้ถึกจริงๆ โอเค ขอบคุณมากนะครับที่ยังอยู่ดูกัน สำหรับคนที่พูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้ววันนี้ แต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเทรดนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยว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  เอ่อวันนี้มันจะช้าไปไหมอ่ะมันมีมีใครที่สงสัยเรื่องไหนเอาไว้งั้นเอาเป็นพรุ่งนี้แล้วกันแล้วก็ส่งส่งคำถามมาแล้วกันเนาะ เรื่องไหนที่ยังไม่เข้าใจแล้วเขียนจดไว้ในกระดาษก็ส่งมาเป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้ โอเค วันนี้น่าจะดึกเกินไปแล้วพักผ่อนนะครับน่าจะไม่มีใครใครน่าจะอาบอาบน้ำ นอนกันแล้วแหละ เอาไว้จดจดกันไว้แล้วพรุ่งนี้ว่างๆก็เขียนแล้วก็ส่งส่งมาก็ได้ครับว่าสงสัยตรงไหนหรืออยาก มีตรงไหนตำหนิกันที่อยากให้พูดน้อยลงหรืออะไรนี้ก็บอกบอกกันได้จะได้ปรับปรุงครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ใคร ออกได้ก็ออกเลยนะผมจะอยู่ในห้องต่ออีกสักพักหนึ่งรอส่งนักเรียนออกจากห้องก่อน ขอบคุณมากครับ สอนแค่สองทุ่มนะเสียสี่ทุ่มเลยอะ
อืม
โกรธเหรอ ไม่โกรธเหรอ นะ โกรธอัปป้า นะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้กินชา
เอา ก็อัปป้าไม่รู้แต่ว่ามันก็เป็นวันครบรอบของฉันใช่ไหม
ไม่ได้กินชา
เมื่อวานเพิ่งกินนะ
อืม
แล้วไปซื้อทันไหมอ่ะ
ไม่ได้
อามีบอกว่า อามามีมาบอกเขาตอนที่กี่ทุ่มสามทุ่มเอง
ไม่บอกไม่บอกเขาจะไปตั้งแต่สองทุ่มแล้ว
สองทุ่มไม่ใช่ ธรรมดา
ก็เธอเพิ่งรู้
ไม่ได้เพิ่งรู้เขาก็พยายามเร่งแล้ว
เธอพูดวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ ฉันสั่งให้มันอยู่เด็กฉันจะไม่พูด
ว่าป้าโกรธมีอะไร
พูด
โทษนะป้าเป็นมือใหม่แต่มัน แล้วเรารู้ไหมว่ามันใช้พลังงานเยอะมาก
เธอจะพูดอะไรนักหนาเธอก็มีถ้ามันไม่จบเธอก็บอกว่า ไว้ ทำงานกันต่อ มันจะนานเกินไปจะทำให้คนเดือดร้อน
มันต้องพูดจบเป็นหัวล่อเอ้ยไม่ใช่มันต้องพูดให้มันจบเป็นหัวข้อมีตั้งกี่หัวข้อเขาทำจบไปแค่หัวหัวข้อสองหัวข้อเอง เอ้ยหัวข้อเดียวเอง
คนที่เขารับข้อมูลเขาจะรับไม่ไหว
เออ
อืม ก็ออกไปเลย อืม
พอแล้ว อยากรู้จังว่ามันชัดไหม
เออก็เธอก็เขียนไงเออเขียนความผิด ตั้งแต่ต้นหัวมาเลย
เออ
คอส คำว่าคอสอะคอสเรียนอะ ตลกเธอว่า
ก็ไม่รู้ว่ามันพอดอะไรกันไม่รู้
ต้องรอเรือกันลัน
ใช่
อ๋อ
นะ
ตาดี
ไหน